เสียลูกค้าเพราะคุณเป็นคนขี้โกรธ หลายหลายคนบอกว่าไม่จริงไม่จริงไม่จริง ฉันโกรธแต่ว่าฉันไม่ได้โกรธต่อหน้าลูกค้านี่ แล้วมันจะเสียหายได้อย่างไร เวลาที่เรามีความโกรธเราส่งคลื่นความถี่หรือ vibration ออกไป จากตัวเราไปสู่คนรอบๆข้าง ถึงแม้ว่าเราเองจะพูดด้วยคำพูดที่ดีใบหน้าที่ยิ้มแย้มกับลูกค้า แต่ข้างในของเรานั้นที่เต็มไปด้วยความโกรธอยู่ เราเองก็จะส่งคลื่นความถี่ไปหาลูกค้า ลูกค้านั้นร่างกายของเขาศูนย์พลังงานต่างๆของเขาก็สัมผัสได้เช่นกัน ว่าเรานั้นกำลังส่งคลื่นความถี่ของความโกรธออกไปหาเขา เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่อยากเจอเรา ไม่อยากที่จะซื้อของจากเรา มันเป็นเพราะว่าร่างกายของเขาเองก็รับคลื่นความถี่ของความโกรธที่เราส่งออกไปได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันไม่แสดงออกถึงความโกรธ ขอเก็บความโกรธไว้ข้างในก็ยังขายของได้ ลองดูนะครับว่าถ้าคุณสามารถเคลียร์พลังงานความโกรธจากภายในของคุณออกไปได้ คุณนั้นจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นอีกไม่รู้กี่เท่าตัว เพราะคลื่นความถี่ของคุณนั้นจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ลองสังเกตดูครับ